นะ ม่วงกับแจ่ว อ้าว ถ่าติดตามเด้อ เอาบักม่วงมาต้อนเพิ่นเด้อ เอาบักม่วงมาต้อนเด้อ สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ ช่วงนี้กะช่วงวิกฤตเนาะ มีนางเอกช่องน้องนาเด้อ กักโตเนาะ กักโตอยู่หลัก 7 อยู่โรงเรียนอยู่บ้านน้องนานี่แหละเนาะ เพิ่นว่ามีบักส้มบ่ เพิ่นว่าอยากกินส้ม กักโตอยู่พุ้นก็มีแต่กินกับนอนเนาะ ตื่นนอนมายามเว็นยามเที่ยงกะอยากกินบักส้ม เพิ่นว่า พอดีน้องนาคิดพ้อว่า เฮือนน้องนาก็มีกกบักม่วง น้องนาจะเฮ็ดไปให้เพิ่นแจกจ่ายกันกินเนาะ อันนี้ก็แม่นบักม่วงเขียวเสวย บักม่วงมันเนาะ น้องนาสิปาด ปาดแล้วเฮ็ดแจ่วให้เพิ่นพร้อมเนาะ แจ่วเกลือ นี่แจ่วเกลือเนาะ เกลือใส่บักพริก แจ่วเกลือบักพริกผงเด้อ เฮ็ดแซ่บๆ ให้เพิ่น บักม่วงมันเนาะ ม่วงเขียวเสวย กกบ้านน้องนาเอง ช่วงอันนี้กะ ใส่ขนอนะ กินแล้วจะได้ติดใจ ขนอไทย ผงชูรสนั่นเอง หรือขนอเอิ้นหยัง ขนอคือกันเนาะ น้องนาจะหายใส่ถุงเด้อ จะหายใส่ถุงให้เพิ่นเรียบร้อย จะได้กินสบาย เพราะว่าอยู่พุ้นบ่มีมีด บ่มีนั่นเนาะ ใส่ถุงมือกัน ใส่ถุงมือกันเด้อ ให้เพิ่น ก็มีหลายคนอยู่เนาะ กักโตอยู่หั่น กักโต ผู้กักโตบ่ทันแม่นผู้ติดเชื้อเด้อ จะไปกักโตอยู่หั่น 14 วันเนาะ นี่ เอาไปถุงแบบนี้ให้เพิ่น แซ่บๆ โลดนี่ อย่างมัดเนาะ ใส่บักม่วงใส่แบบนี้ เดี๋ยวน้องเมย์มาเฮ็ดซอยแบบนี้เด้อ ซอยบักม่วงใส่เนาะ เด้ ม่วงก็ได้หลายเติบอยู่มื้อนี้เนาะ มา
ท่านผู้ชมน่าจะได้ยินข่าวเบิ่งข่าวกันเนาะ บ้านเมืองลาวเฮาเป็นแนวนี้ก็ย้อนผู้บ่าวไทยเข้ามาว่าซั่น ลักลอบเข้ามาเนาะ
ใส่เปลือกออก กินสบาย ปากเนาะ กรอบๆ อยู่ ดิ จ้ำแจ่ว แซ่บเลย ใส่ถุง แจ่วใส่ เดี๋ยวน่าแซ่บขนาดตรงนี้ เนาะ แซ่บๆเพิ่นบ่มีขายเด้อ บ่มีหานขายเด้ออยู่หั่นเด้อ มาให้น้องนาไปให้เพิ่นกินเนาะ ใส่ถุง นี่ ใส่ถุงให้เพิ่นอยู่พุ่นเนาะถ้าว่ามีเพื่อนเพิ่นอยู่ห้องเดียวกันก็ให้เพิ่นแจกจ่ายกันไปเนาะ นี่ ขนาดน้องนาอยู่บ้านขนาด น้องนาก็ยังหิวส้มเนาะ เพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นก็ต้องหิวหมากส้มคือกันบักม่วงบ่ส้มปานใดเนาะบ่มีบ้านน้องนาบักม่วงส้มเบิดได้ยังแต่บักม่วงมันก็จ้ำแจ่วก็กิน ก็ส่วงอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ น้องนาก็สิเอาไปให้พวกที่ กองร้อนเพิ่นยามบ้านนี่เนาะ ขี่นำทางเราเห็นทางใด รักษาความปลอดภัยเราก็ให้เนาะ กรอบๆโลดนี่ท่านผู้ชม หายเนาะ ถุงหนึ่งสองหน่วย บ่มักก็ได้เนาะแจ่ว ถุงนี่เพราะว่าเพิ่นไปเพิ่นก็ กินโดดเนาะ ก็ได้หลายถุงอยู่เนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ถุงเนาะ เออ 18 ถุง 18 ถุงเด้อ ฮะ แล้วก็มีผู้ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาให้น้องนาเนาะ ว่า 5 โลว่าซะ อันนี้ก็สมทบกันไปเนาะ นี่ เอาไปให้เพิ่นเด้อ หิวบักส้มหลายว่าซั่น จัดไปเนาะ โอเค ไป เดินทางเนาะ เด้ กันเนาะ บรรยากาศบ้านน้องนากะ หมู่บ้านกะเงียบเงียบเนาะท่านผู้ชมเนาะ ร้านหยังเพิ่นกะปิดเบิดเด้ ไม่มีใครเลย ซื้อเลยน้องเมย์ เพิ่นจะมาให้กักโตอยู่โรงเรียนนะ ม.ปลายพรสวรรค์เนาะ โรงเรียน ม.ปลายพรสวรรค์ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ส่งทางใด เดี๋ยวถามเนาะ เอ๊ะ น้องนาเห็นผู้หญิงสองคนขี่รถเข้าไป มีเครื่องมีของแด่ สงสัยเพิ่นมาส่งข้าวญาติเพิ่นเนาะ เพิ่นขี่เข้าไปทางนี้น้องเมย์ นี่ เพิ่นขี่เข้าไปในหั้นเนาะ ขี่ตามก้นผู้หญิงสองคนนี่แหละ เพิ่นมีเครื่องมีของหลาย คือสิแม่นเพิ่นเอามาส่งญาติพี่น้องเพิ่นอยู่ในนี่ เพิ่นกักโตอยู่นี่หมายความว่า อันนั้นเพิ่น คนที่อยู่ใกล้เคียงมีความเสี่ยงกับผู้ที่ติดบวกก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็รู้สึกไข้แล้วกวด แล้วเพิ่นจะให้มากักโตอยู่นี่เบิ่งอาการก่อน แล้วจะกวดอีกเทื่อหนึ่ง 14 วันจะกวดอีกเทื่อหนึ่งว่าถ้าเป็นผลบวกแล้ว เขาจะเอาไปปัวอยู่โรงหมอเนาะ อันนี้แม่นกักโตอยู่น้องเมย์ เพิ่นจะบ่ให้เข้าเนาะ นี่ เพิ่น มีเชือก สบายดี มาส่งของกินป้าไหวใช่เด้
เดี๋ยวมีแต่ลงแล้วเอาไปยับไปโต๊ะโดด
โดยจ้ะเพิ่นว่าเอาลงจากรถแล้วไปปาไว้โต๊ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิมารับเอาเยอะ ทันบ่ โดย
เอากิโลแต่ก็ยับไปโต๊ะทางหน้าเท่ายินเด้อ
เจ้า เด้มีโต๊ะอยู่หั่นเนาะเดี๋ยวน้องนาสิโทรหา นางเอกช่องน้องนา ท่านผู้ชมน่าจะจื่อได้อยู่เนาะเพิ่นมากักตัวอยู่นี่ น้องนาก็ขออวยพรให้เพิ่น เป็นลบซะเนาะบ่ให้เป็นบวกเนาะ น้องนาสิไปวางไว้อยู่หั่นเด้อ สิโทรบอกเพิ่นออกมาเอาเนาะ อ้ายหลายคนบ่อยู่หั่น
ทั้งหมดเราได้เฮ็ดมา10ปลายถุง ถุงละ2หน่วยเดี๋ยวฉันก็จะไปแบ่งกันกิน เดี๋ยวเอาไปเบิ่งว่าเราเอาเครื่องให้ก็จะจั่งได้เนาะ ฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่า ย้านเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อบักหุ่งมาให้เด้อ
อย่าฟ้าวมา อยู่หั่นแหละ
อยู่ในห้องเดียวหลายคนบ่ พ่ออยู่บ่นี่ พ่อบ่ ง่วงมากมีแจวเนาะ
มีเจียวพร้อม อ้าวบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย
โชคดีเด้อเป็นลบเด้อ
เสาไวๆเด้อเสาไวๆเด้อยังบ่ติดเถื่อ
ขอให้เป็นลบเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
อ่ะ บ๊ายบายโชคดี เพิ่นจะให้ ป้าไว้นี่เดี๋ยวก็มาเอาเนาะ แม่นบักม่วงมาก อยู่ในนี่เจ้าคนโอเล่ โอ้ห้องหนึงเพิ่นให้อยู่หาหกคนเนาะ ระยะห่างเนาะไปะ <laughs> ไปเดินทางไปในเมืองต่อเนาะน้องมี่เนาะ ว่าบ้านเมืองสิเป็นจั่งใดน้องนาก็บ่ได้ไปในเมืองโดนล่ะ เด้น้องมี่เอาให้อ้ายผู้นี้เด้อ สวัสดีคือผู้ใช้ผ้าปิดปากเด้
ย้อนโควิดเด้
เอาม่วงมาให้เด้อกินหมูม่วงบ่ กินเถอะนะ ฮะ ม่วงกับแจว อ่ะ30 บาทเด้อ มานั่งนี่คู่มือบ่อ้าย เพื่อนอยู่ไสเด้ เพื่อนอยู่ไหนบ่ เข้าใจเนาะ <laughs> กินแม่กินแม่บักม่วงมีแจวนำ เลย ท่านใดเดินมาทางนี้กะเอาข้าวเอาน้ำแวะเพิ่นได้เนาะเพิ่นมานั่งอยู่นี่ทุกมื้อทุกมื้อน้องนาเห็น เพิ่นบ่ มีขาเนาะขาขาดสองเบื้อง ก็บ่สามารถไปหากินออกไปหากินเองได้เนาะเพิ่นจะนั่งอยู่นี่แหละ
ให้เลี้ยงงูพอ
น้องนาเห็นเพิ่น มาทางนี้เห็นตลอดทุกมื้อเลย ไผผ่านมาทางนี้กะเอาอาหารให้เพิ่นได้ข้าวน้ำให้เพิ่นได้เด้อ เพิ่นอยู่วังยอเนาะ อยู่ปากเซตัวเมืองปากเซ อยู่วังยอ โอ้นี่ก็จะแม่นทางเข้าบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นจะบ่ให้เข้าเด้อถ้าบ่แม่นคนหมู่บ้านเพิ่นจะถามว่าเจ้าจะไปเรือนไผซั้นซี้เนาะเดี๋ยวน้องนาสิเอาบักม่วงมาต้อนเพิ่นเด้อ เอาบักม่วงมาต้อนเด้อ บักม่วงมันม่วงมาต้อน <laughs>
อันนี้สิเนาะ
เดี๋ยวน้องมีจ้ามาเนี่ยมีอีกถุงหนึ่ง
ขอบใจเด้อ
ยังอีกถุงหนึ่งเด้อเรื่องพอ
ด้วย
ตัวนี้เป็น ปาดกับแจวเรียบร้อยตัวนี้เป็นหน่วย
ซื้อจังเนาะ มาแต่ไสนี่
ซื้อน้องนาเด้อ
ฮะ
ซื้อน้องนา
น้องนา
ตัวนี้ปาดแล้วตัวนี้มันอยากสุกเด้
จ้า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 ขอบใจจ้า
ปาดกินเอาเด้อ โอเคอ่ะขอบใจ อ่ะ อันนี้ก็แม่นตลาดลาวเรืองเด้อท่านผู้ชมเด้อ เงียบเนาะนี่ก็แม่นหม้องฝากรถเพิ่นบ่มีรถจักคัน เงียบ ปกติคนจะมาขายเต็มคนนั่งขายเต็มพื้นเนาะหม้องฝากรถก็จนแน่นจนบ่มี พื้นที่ที่จะให้คนฝากรถเพิ่นแหละเนาะเพราะว่าแน่นอันนี้บางเบิด บางเบิด ไม่มีใครเลย แต่คนเขาเจ้ามาเก็บขนเครื่องเมือเนาะ นี่จะมีอยู่ร้านหนึ่ง จะนั่งขายคนเดียวเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นใส่ <laughs> นั่นอยู่ ใส่กันนะ ใส่หน้ากากอยู่เนาะ เอ๊ะ จะมีคนมาขนเครื่องเมือเด้ เงียบเนาะ ปกตินี่เพิ่นจะบ่ให้รถใหญ่เข้า อันนี้ขี่เข้ามาแบบสบายเลยเนาะ เงียบ ส่วนหลายก็จะแม่นปิดเบิด ปกติแล้วครึกครื้นเดะ ตลาดดาวเรือง เงียบมากเลย เออ นอนดินแบบสบายเลยเนาะ เพิ่นก็จะใส่ผ้าปิดปากเนาะ ขาย นี่ แต่ว่าส่วนหลายก็จะปิด เงียบมากเลย ท่านผู้ชมติดตามช่องน้องนาก็น่าจะรู้เนาะ ว่าตลาดดาวเรืองนี่ครึกครื้นส่ำใด แต่ว่าปัจจุบันนี้เงียบเนาะ เงียบ บ่มีคนสิมาขายมาซื้อแหม ปกตินี่รถเข้าบ่ได้ เพิ่นจะบ่ให้รถขี่เข้า จะมีแต่คนย่างเท่านั้นเนาะ อันนี้รถเข้าได้แบบสบายเลย ว่ามาเงียบ บ่มีรถเที่ยวทางท่านผู้ชม ร้านดังที่น้องนามักมากะได้ปิดเนาะ ปิดเบิด เงียบขนาด บ่มีฮอดคนออกมานั่งเล่นแคมทาง ขี่รถเล่นแคมทางเนาะ ขี่รถเล่นก็บ่มีเลย เงียบมากเลย บ่มีไผเปิด ส่ำบ้านร้างเนาะท่านผู้ชมเนาะ ส่ำบ้านร้างเลย เงียบขนาด อยู่เรือนไผเรือนมันเนาะ เดี๋ยวน้องนาสิพาไปเบิ่งร้านนกเขาขัน ว่าคุณป้าเปิดบ่เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะบ่ให้เปิดแหละส่วนหลาย คันเปิดก็ต้องแม่นใส่เชือกฟางทางหน้าเนาะ บ่ให้คนเข้าร้าน ถ้ามีคนซื้อแล้วก็จะยื่น วางไว้คือแบบน้องนาไป เอาของกินไปให้คนกักตัวแหละ ต้อง ปะไว้แล้วก็ให้คนมาย่างเอาเนาะ บ่ให้ไกลกันเด้อ คันเปิดร้านนะ ร้านขายของกินนะ ได้อยู่แบบนั้น นี่ร้านนกเขาขันเป็นแนวใด ร้านนกเขาขันเป็นยังไง โอ้ ปิดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปิดประตู ปิดเนาะ ไปเดินทางต่อ แคมของก็เงียบเงียบ ทางหน้าน้องนาก็รถขนของคันเดียวเนาะ ที่ มีเพื่อนน่ะร่วมทาง จะบ่ร้อนปานใดเนาะ นี่ก็แม่น แคมของปากเซทางหน้าเพิ่นบ่ให้ไปดอกนี่ แม่นหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ เขาบ่ให้คนนอกเข้ามีแต่คนบ้านเขาเองจึงเข้าได้เนาะ ไปเราต้องเลี้ยวทางนี้ โอ้เพิ่นจะ ปิด อันนี้ก็แม่น โรงหนังเนาะโรงหนังทีเดียว อยู่ปากเซเนาะอันนี้ก็ได้ปิด เงียบเด้อยากเบิ่งหนังก็บ่ได้เบิ่งได้บัดนี้ จักยามใดสิได้เปิดเนาะ เงียบมากเลย เงียบมากเลย โอ้หม้องอาหารเพิ่นก็ให้ปิดเนาะ เงียบขนาดปกติจะครึกครื้นเนาะท่านผู้ชมน่าสิได้เบิ่งคลิปน้องนาที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ปกติโต๊ะตั่งเต็มครึกครื้นอัน
เด้ เรือนน้องนากะ อยู่ข้างกับ โรงบาลเลยเนาะ โรงหมอเมืองเนาะ ร้านข้างบ้านน้องดาก็บ่ได้เปิด เปิดก็บ่รู้จักว่าสิขายให้ไผเนาะ ช่วงวิกฤตนี้ไผก็กินข้าวเรือนไผเรือนลาวบ่ค่อยได้ ออกกินข้าวนอกบ้านเนาะ นี่ก็แม่นร้านตำส้ม ร้านข้าวเปียกข้างบ้านน้องนาเองเนาะ มิดเงียบท่านผู้ชม อันนี้ก็โรงบาลโรงหมอเมืองข้างบ้านน้องนาเนาะ แต่ว่ากักตัวก็แม่นหม้องที่น้องนาไปเนาะ โรงเรียนอยู่พู้น โรงเรียนเพิ่นให้กักตัวอยู่พู้น แต่ว่ามากวดนี่แม่นอยู่นี่เนาะ เงียบเงียบบ่รู้ว่าจักสิไปย่างหลิ้นไสเนาะ นี่ก็แม่นโรงหมอกะน้องนากะกักตัวอยู่บ้านได้ย่างแถวนี้ก็บ่ค่อยอยากกล้าปานใดเนาะ ท่านผู้ชม บ้านท่านผู้ชมเป็นจั่งใดคอมเมนต์บอกน้องนาแหน่เด้อ สู้ๆ